ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชวนเล่นแอป Canva ดีกว่านะครับ ดีไซน์ภาพถ่ายวิดีโอนะครับ นี่คำสร้อยเขาโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันนะครับ ก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้อ่ะเปิดแล้วก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เอาแบบ เอาที่ผมใช้งานแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลังๆมันเริ่มเยอะ เยอะมากๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะแบบสอนให้มันหมดนี่อาจจะเป็นชั่วโมงนะครับ เอาที่แบบ ผมเข้าใจด้วยแล้วก็ใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะแบบบอกได้นะครับว่ามันอะไรยังไง แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการเล่นแบบคร่าวๆนะครับ มาโอเค Canva เนี่ยก็เป็น แอปสำหรับออกแบบสื่อต่างๆนะครับ เขาค่อนข้าง ครอบคลุมนะครับ อ่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นจะให้ดูตรงไหนดี อ่ะ ดูที่หน้าหลักก่อนนะครับ ไล่ตามนี้นะครับ หัวข้อใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าหลัก โปรเจกต์ บวก เทมเพลต แล้วก็โปรนะครับ ขออนุญาตมาที่หน้าหลักก่อน หน้าหลักมีอะไร หน้าหลักก็ตรงนี้หมดเลยนะครับ หมดเลยเนี่ย หมดเลยก็คือหน้าหลักเนี่ย ไล่ลงมาแบบเนี้ยหมดเลยก็คือหน้าหลักนะครับ การเรียงง่ายมากๆ ก็คือ ตรงนี้ครับ เป็น เอ่อ อ้าว นี่ย่อยตรงนี้ก่อนจะได้ไม่ ไม่งงนะ นี่หน้าหลักนะ ตรงนี้นะครับก็คือการตั้งค่าของเขา ผมไม่ยุ่งแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ คือการค้นหาเพื่อนๆอยากทำอะไรล่ะ ต้องบอกให้ได้ก่อน อาจารย์ให้ทำนามบัตร หรือว่า เอ่อ เจ้านายให้ตัดต่อคลิปลง TikTok ให้ทำคลิปลง ไอ จี อะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องจำแนกก่อนนะครับ แล้วค่อยมาพิมพ์หา นะครับ อันนี้ก็ถ่ายภาพได้ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นหมวดหมู่ที่เขาแนะนำสำหรับเรานะครับ การทำงานเรื่อยๆเนี่ย เอ ไอ ก็จะจับได้ว่า เอ๊ะ ยูชอบเปิดแนวๆนี้นะ เดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับ เนี่ย ก็จะมีแนะนำให้ผมมีอะไรบ้างนี่ มีวิดีโอนะครับ ผมชอบตัดต่อวิดีโอไง สตอรี่ อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะ มันก็จะแบบแนะนำให้ จะได้หาง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ต่อ โซเชียลมีเดีย เห็นไหมครับ ก็จะรวมหมวดหมู่ของโซเชียลมีเดีย มีอะไรบ้าง อ่ะ เป็นที่นิยม เช่น ไอ จี Face อะไรพวกนี้นะครับ เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆสามารถเลือกได้ หลักๆเนี่ย เขาก็จะมีมาให้เล่นบ่อยๆ ตรงนี้คือแบนเนอร์นะครับ เนี่ย ดีไซน์เพียงครั้งเดียวปรับขนาดให้ได้ ทุกแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นโปร โปรคืออะไร โปรคือจ่ายตังค์นะครับ เนี่ย ก็จะมีแนะนำมาตลอดอย่างอันนี้นะครับ Text to Image นะครับ พิมพ์ข้อความไป เดี๋ยว เอ ไอ จะทำเป็นรูปภาพให้ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าไม่มีตัวมงกุฎแล้วเขียนคำว่าโปรเนี่ยใช้ได้นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ไม่งงนะ อ่ะ ดูอยู่ข้างบนก่อน สำหรับคุณไปแล้วโซเชียลมีเดียไปแล้ววิดีโออ่ะก็คือแพลตฟอร์มวิดีโอก็จะถูกรวบรวมไว้ให้ตรงนี้นะครับ ให้มันเลือกง่ายๆนะครับ ไม่เจาะนะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ต่อไป Presentation นะครับ นี่ก็จะเป็นพวก Presentation ต่างๆนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ อ่าโอเค ลองดูลองดู แล้วก็ข้างบนอยู่นะ งานพิมพ์ งานพิมพ์มีอะไรบ้างอ่ะ บัตรเชิญ โปสการ์ด ใบปลิว blah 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 นะครับ เยอะไปหมด แล้วก็ Doc นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกเอกสารนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ใน Word จะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าอันนี้มันจะ support พี ซี ด้วยนะครับ พอมัน support พี ซี เพื่อนๆก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail ที่เพื่อนๆลงสมัครไว้นะครับ อย่างผมเนี่ยสมมติมี Gmail ใช่ป่ะ ก็เล่นในคอมได้ด้วย เล่นในมือถือได้ด้วย เวลาเราไปล็อกอินในคอมมันก็จะเห็นข้อมูลที่เราทำไว้นะครับ มันก็สามารถแก้กันไปแก้กันมาได้ในกรณีที่เราไม่มีคอมว่ะ เรามีแต่มือถือว่ะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไวท์บอร์ด เห็นไหม เว็บไซต์นะครับ อันนี้ไปเร็วๆเลยนะ แล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เพราะอะไรทำไมก็ถึงถึงต้องมีเมนูเยอะๆ เพราะว่าเอ่อตัวเลือกมันเยอะมากแล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะโชว์ให้เห็นแค่ไม่กี่อย่างได้นะครับ มันคือต้องแบบเยอะมาก เรียงเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าจะทำอะไร แล้วค่อยมา search น่าจะง่ายกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นไปก็คือ template ให้ใช้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะขอผ่านจากหน้าหลักก่อนนะ เดี๋ยวมาที่โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ก็คือที่ผมทำไว้นะครับ มันก็จะถูกเก็บไว้นะครับ ถูกเก็บไว้ ถูกเก็บไว้ อันไหนไม่ได้ใช้ลบก็ได้ เพราะว่ามันกินสเปคพอสมควรนะครับ มันก็จะถูกจัดเรียงแล้วนะครับเนี่ย ถูกจัดเรียงได้ไว้ในนี้นะครับ ลองเล่นดูนะจ๊ะ ไม่เจาะนะ เดี๋ยวมันจะยาว ส่วนบวกทีหลังเลย อันนี้คือการทำโปรเจกต์เราต้องบวกนะครับ แล้วก็เทมเพลตกดเข้าไปดูนะครับ อ่า เริ่มต้นแรงบันดาลใจด้วยเทมเพลต ก็จะมีแรงบันดาลใจต่างๆมาให้เราดูนั่นแหละครับ แล้วก็โปรนะครับ เสียตังค์นั่นเองนะครับ อ่า ผมไม่ยุ่ง อ่า ทีนี้มาที่หน้าหลัก หรือจะมาที่บวกก็ได้นะครับ เหมือนกันเนี่ย ลองกดบวก ก็จะเป็นให้เราสร้างงานเห็นไหม อันนี้มาที่บวกนะ บวกตรงนี้นะ ค้นหาได้นะครับ หรือว่าถ้ารู้ขนาดไซส์ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ย อย่างเนี้ย เอกสารกำหนดเองอ่ะ ถ้ารู้นะครับว่าเพื่อนๆจะทำ อ่า การ์ดขนาดเท่าไหร่ ปกขนาดเท่าไหร่ ก็มาพิมพ์ได้เลยนะครับ กว้างคูณยาว เลือกเป็นหน่วยเป็นพิกเซล เป็นนิ้ว เป็นมิล เป็นเซน อะไรก็ว่าไป แล้วแต่คุณนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้แบบสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าคนที่เขาตั้งใจมาทำก็ ก็มี เขาก็จะพิมพ์ไซส์เลยนะครับ มืออาชีพหน่อย แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะมือสมัครเล่นก็มาเลือกแพลตฟอร์มก่อนว่าจะทำอะไรนะครับ สมมุติว่าผมจะอัพลงโซเชียลแล้วกันนะครับ โซเชียล อ่า ไอ จี ขึ้นไหม ภาษาอังกฤษ ไม่มี มันต้อง Instagram มันเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยก็ไปที่หมวดโซเชียลแล้วกันง่ายดีผมว่านะ ถ้าแบบค้นหาแบบงงๆแบบนี้ <laughs> อ่า หมวดโซเชียลครับ โซเชียลมีเดียเนี่ย เห็นไหม Instagram เนี่ย เอาแบบไหนล่ะ แบบ story ไหม อ่า แบบ story แล้วกัน มีวิดีโอนะครับ ก็ลงได้ คือทำได้ใช้ template ของ อ่า ไอ จี Story แต่ก็ไปลงใน TikTok ก็ได้นะ เพราะมันขนาดมันใกล้เคียงกัน ไม่ ไม่มีปัญหานะครับเนี่ย เพื่อนๆก็จะเจอนะครับ แบบนี้ template นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ search ได้นะครับ หรือว่าเลือกแบบรูปแบบของ อ่า หมวดหมู่ของเขาได้นะครับ เนี่ย หมวดหมู่ ไอ จี ต่อไปเป็นสไตล์ล่ะ สไตล์แบบเรียบง่ายอ่ะ นำไปใช้ซิมีอะไรมาให้เรา นี่เรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีเป็นธีมอ่ะ สมมติผมอยากได้แบบเป็นภาพถ่าย ก็จะแนะนำมาให้เห็นไหมครับ เนี่ย เลือกตามหมวดหมู่ได้เลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่เจาะนะ เดี๋ยวมันยาว ทีนี้ลองเลือกมาสักอันไหม ลองเลือกมาสักอัน เดี๋ยวสอนสองแบบนะครับ แบบว่าเอาเทมเพลตมาทำแล้วก็ สร้างพื้นที่ว่างเปล่านะครับ เนี่ยคำว่าชำระเงินแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะบางทีมันก็เซฟได้นะครับ บางทีมันก็เซฟไม่ได้ อ่ะ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองให้ดูว่าเซฟอันนี้ได้หรือเปล่า อ่ะ ทีนี้สมมติชอบมากเทมเพลตแบบนี้ สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ มันพิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวนะ พิมพ์ได้ไหม อ่ะ พิมพ์ได้เว้ย อ่ะ พิมพ์ได้เห็นไหม สองพันยี่สิบสาม Happy Birthday อ่ะ โอเค สมมุติ เราลบพวกนี้ทิ้งไปเลย เราไม่ ไม่เอา อ่ะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ อ่ะ สมมติวันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่ทำคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม พิมพ์ไป อ่า สมมติ สมมติเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด อวยพรเพื่อนไง อ่า ทีนี้เปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยนรูปทำไง ก็นี่เลย พอแตะที่รูปมันจะมีคำว่าแทนที่ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวอธิบายข้างล่างก่อน สมมุติเราจะเลือกคำสั่งใช่ป่ะ พอแตะที่รูปใช่ไหม มันก็จะมีแทนที่ เปลี่ยนสี ใส่เอฟเฟกต์ ตัวกรอง ปรับ crop พลิก เคลื่อนไหว โปร่งใส layer ตำแหน่งเลื่อนนะลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนอยากเปลี่ยนก็ไปที่แทนที่ อ่า แล้วก็ลองเลือก อ่า นี่รูปคู่มาเลย ต้องมา นี่เห็นไหม อันนี้แทนที่ เลือกรูปคู่ รูปคู่ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ขยาย ขยายได้ ขยับได้ ขยับได้ กด double click แล้วก็มันก็จะขึ้นกรอบแบบนี้ก็ขยายได้ เห็นไหมครับ อ่ะ สมมติเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเก้า แล้วกัน อ่ะ อ่ะ ยี่สิบเก้า โอเค อ่า แล้วก็เปลี่ยนอีก เจ๊คนนี้ขอเปลี่ยนหน่อย อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ สวีท อ่ะ กดแตะค้างหน่อย อ่ะ แตะค้าง เอ้ย double click ครับ ขออภัย แล้วก็ซูม แล้วก็เสร็จสิ้น เห็นไหม ใหญ่แล้ว อ่า ได้แล้ว การ์ดอวยพรวันเกิด เปลี่ยนสี แตะเข้าไป เปลี่ยนสี อ่ะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เห็นปะ ใส่ข้อความ เปลี่ยนฟอนต์ เห็นไหม ง่ายๆ อันนี้คือแบบแรกก็คือ เอา template เข้ามา แล้วเราก็ด้นสดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซะ จินตนาการสำคัญนะครับ อันนี้นะครับ ขนาดเนี่ยมันลดได้ ใช้จินตนาการนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้คือแบบแรก แต่ผมไม่แน่ใจว่าเซฟได้ป่ะ ลองนะ ลองบันทึกรูปภาพก่อน มันให้จ่ายตังค์โอเค ถ้างั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ เสียเวลาจริงๆ อ่ะ อันนี้ล่ะ เซฟแบบอันนี้ อันสุดท้าย แล้วก็กดดาวน์โหลดล่ะ อ่า ต้องอัปเกรดนะครับ ถ้าเซฟไม่ได้คืออัปเกรดนะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ ก็ให้ดูวิธีการทำนะครับ ก็เลือก template มาแล้วทำ แต่ว่าต้องดูให้ดีว่ามีคำว่าจ่ายชำระเงินไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเลือกชำระเงินมันก็เซฟได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ให้เซฟแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้แบบแรกนะครับ ต่อไปแบบที่สองก็คือเรา new กระดาษที่ว่างเปล่ามา อ่ะ สมมุติว่า อ่า ยังเป็น ไอ จี อยู่นะ อ่ะ ว่างเปล่า ว่างเปล่า เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ นี่ ถ้า ถ้าตรงนี้บวกนะครับ มันก็จะมีการแนะนำมาเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะใช้ของเขาไหม ก็คือดีไซน์นะครับ เนี่ย สมมุติถ้าใช้ มันก็จะเด้งมาเลยไหมครับ เด้งมาเลย แต่ถ้าไม่ใช้ ไม่ต้องสนใจ บวกมาใหม่ บวกมาใหม่ ต่อไปเป็นองค์ประกอบนะ ดีไซน์ถ้าไม่ใช้ช่างมัน องค์ประกอบ องค์ประกอบนี้สำคัญนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ติ๊ก อ่า ไม่ใช่ติ๊กเกอร์ อ่า เป็นรูปกราฟิกนะครับ ที่เขาขายกันนั่นแหละครับ สติ๊กเกอร์ อ่ะ มีเหมือนกัน ภาพถ่ายก็มีนะครับ บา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  นะครับ เนี่ย เห็นไหม หรือว่าเลือกข้อความนะครับ สามารถพิมพ์เลือกตรงนี้ได้นะ อันนี้เป็นสำเร็จรูป เพื่อนๆก็เลือกไปแล้วค่อยไปพิมพ์ใหม่ อย่างเงี้ย พิมพ์ใหม่ พิมพ์ใหม่ได้นะฮะ อย่างเงี้ย พิมพ์ใหม่แล้วก็ไปปรับตรงนี้ หมวดพวกนี้ก็จะมีให้ปรับสีปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องลองเล่นนะครับ มันไปเจาะจงลึกๆมันจะนานเกินไปนะครับ ไม่อยากให้เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ อ่ะ ได้ฟอนต์แล้ว ต่อไปสมมุติเอารูปนะครับ เอารูปเนี่ย มีม้วนฟิล์ม ม้วนฟิล์มก็คือรูปในอัลบั้มนะครับ อ่ะ สมมติเอารูปสักรูปหนึ่งนะ อ่ะ รูปนี้แล้วกัน สวีทหน่อย ปึ๊บ อ่ะ ซูมเข้าไป ขยายหน่อยเว้ย เงี้ย อ่ะ แล้วก็ผมก็จะใช้ง่ายๆ ก็เลือกเป็นบวก แล้วก็เอาเป็นพวกองค์ประกอบนะครับ เนี่ย ผมก็พิมพ์มาเฟรม อ่ะ เฟรมนะครับ เลือกกรอบสวยๆหน่อย อันนี้เนี่ยเลือก เนี่ยลองเลือกดูนะครับ กรอบสวยๆอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมเอาอันไหนดีอะ อ่ะ ลองเล่นดูแล้วกันนะ อันนี้ เงี้ย ก็ลองเล่นดูนะ บางทีมันไม่สวยก็ ก็ ก็ลบไป ไม่สวยก็ลบไปนะครับ อะไรประมาณนี้ เนี่ย หมุนได้นะครับ หมุนได้ เลือกสีจิ้มจึ๊ก เป็นสีไว้ อย่างเงี้ย ได้หมดนะครับ เห็นไหม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ คือเขาจงใจให้เราแบบเอามาสร้างสรรค์นะครับ ถ้าใช้เลยเนี่ยมันจะเป็นหมวดของการ Copy นะครับ ทำซ้ำ แต่ว่าถ้าเอามาดัดแปลงเนี่ยเขาไม่ซีเรียสนะครับ ก็ทำได้นะครับ ทำได้ เลือกอะไรอีกอะ เนี่ยก็ลองเลือกดู ข้อความ ม้วนฟิล์มใส่รูปเพิ่มนะครับ อัพลงอัพโหลด อะไรก็จะว่าไปนะครับนี่ Text to Image ก็มีอ่ะที่บอกนะครับ สามารถเลือกแล้วก็ใส่ข้อความไปแล้วก็เลือกสไตล์นะครับ มันก็จะได้รูปที่เราต้องการมานะครับ ผมเคยสอนไปแล้ว เดี๋ยววันหลังมาสอนอีกทีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูตกแต่งหน่อยมีอะไร อ่ะ background อย่างเงี้ย background เห็นไหม เลือก background ใหม่ ปึ๊บ ลองสิ อ่า background มันอยู่ข้างหลังไง เราต้องหดรูปหน่อย เห็นไหม background อยู่ข้างหลัง อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นกรอบเป็นเฟรมอย่างเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอลบก่อน เลือกใช่ป่ะ ที่มันใช้คำว่าเฟรม เฟรม อีกทีหนึ่ง อ่ะ เฟรมใช่ป่ะ ภูมิใจนำเหนอคืออันนี้ เฟรม อ่ะ แล้วก็เราเลือกรูปมารูปหนึ่ง เป็นม้วนฟิล์มนะครับ แล้วก็เลือกรูปมา อ่ะ น้องแมว อ่ะ เอาเข้าไป ปุ๊บ เห็นไหม พอเข้าไปในเฟรมมันก็จะแบบอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย อ่า เราก็สามารถที่จะเลือกนู่นนี่นั่นได้นะครับ หรือว่าจะใส่ background ใส่สี อะไรก็ว่าไป ให้มันน่ารักน่าชังนะครับ ใส่ข้อความ ใส่ข้อความเข้าไป Thank you อย่างเงี้ย เออ เฮ้ย เอา Happy Birthday ดีกว่า วันเกิดแมว เนี่ย อย่างเงี้ย Happy Birthday เห็นไหม น่ารัก ลองครับ เอาไป เอาไปเล่นดูนะครับ เอาไปประยุกต์ เอาไปลองแบบสร้างสรรค์ดู ผมก็ไกด์ให้เฉยๆนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะเพื่อนๆนะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งภาพถ่ายนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ ได้หมดเพื่อนๆต้องลองเล่นดูนะครับ ลองกดเลือกดูนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็เก่งเองครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำไป สนุกสนานดีครับ อ่ะ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเซฟให้ดู เซฟจริงมันได้สองอันแหละ อันนี้ดาวน์โหลด เซฟก็ดาวน์โหลด อ่ะ ดาวน์โหลด ได้หรือเปล่า ได้แล้ว อ่ะ ได้แล้ว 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 ปึ๊บ บันทึกไปยังม้วนฟิล์มแล้วนะครับ นี่ไง แต่มันบันทึกมาให้เราสองอันเลย ง่ายๆเด้อ ง่ายๆเด้อ ลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู Canva เนี่ย ถามตัวเองก่อนว่าจะทำแนวไหน ต้องการทำอะไรก่อน แล้วค่อยมาเลือก template นะครับ เลือก template เสร็จก็เลือกรูปเข้าไปแทนที่ เลือกใส่ของเข้าไปแทนที่นะครับ อ่า แล้วก็ลองมาประยุกต์มาปรับมาแต่งอะไรให้มันสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะ เพื่อนๆต้องลองเล่นดูนะครับ ลองปรับดูมันทำเคลื่อนไหวได้ด้วย แล้วก็ใส่ข้อความสวยๆได้ด้วยนะครับ อ่ะ จบประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใครดู YouTube ก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วก็ปุ่มสมัครสมาชิกกดได้เลยนะครับ แล้วก็สนับสนุนก็ได้โดยการคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ เก็บคูปอง Shopee Lazada สมัครบัตรเครดิตออนไลน์ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาสามารถให้เราซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ซื้อผ่านลิงก์ของผม ผมได้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำลายด้วยนะครับ อ่ะ จบครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ